แม่สอน
พ่อแม่บอกครับ
นอนติดไว้ข้างฟ้า
พี่อย่าเพิ่งร้องพี่อย่าเพิ่งร้อง เก็บผลผลิตไปขายทีนี้ก็ได้ตังค์
ทรัพย์ในดิน
ได้เงินทีนี้พี่เขาบอกว่า
ไม่อยากแล้วนะพวกเรานี่
เราจะทำไง พ่อแม่ ทรัพย์ใต้ดินก็มี
มันเป็นของจริงจริงเลยนี่
เก็บมาไปขาย
เออใช่ ไปนี้ หากิน เขา ไม่กินอะไรทีนี้ ของเราแล้ว น้องเอ้ย
ก็ต่อไปนี้ก็ พ่อแม่บอกว่าทรัพย์อยู่ในดินใช่ไหม
อะไรเนี่ย
ก็สองคนพี่น้องนี่ก็เป็นเด็กที่ขี้เกียจมากไม่ทำมาหากินทีนี้ตัวเองจะอดตาย พอเองจะอดตายปุ๊บก็เลยมาทำใช่ไหมคะพอไปทำได้แล้วเนี่ยผลผลิตออกแล้วเนี่ยก็พากันเก็บไปขายได้เงินแล้วต่อไปนี้
ครับ ใช่ เราจะไม่ยากจนแล้ว
ก็ จะเลิกเป็นคนเกเรแล้วใช่ไหม
เราจะไม่ร่ำ หายเกเรแล้วล่ะพ่อแม่สั่งไว้เราก็จะทำตามห้อยปู ตามห้อยตาว่าห้อยปูท่านสครับ ยากปากหมอยไปไหนหลงเนาะต่อไปนี่สาธุ
อันนี้บอก ตอนนี้ก็ จบในเรื่องทรัพย์ในดินแล้วนะคะลูกชายสำนึกได้ ว่าพ่อแม่บอกว่าทรัพย์อยู่ในดินก็เลยมาเก็บผลผลิตตรงนี้ไปขาย พอได้เงินก็คือว่าโอ้ได้เงินแล้วไม่อดตายแล้วก็เลย ทำมาหากินเลิกเกเรเลยค่ะ
ครับ
นี่คือทรัพย์ในดิน ทรัพย์ในดิน ทรัพย์ในดินครับ แต่ยังไม่จบเดี๋ยว ขอสองเพลง ต่อไปยืนไปเดี๋ยว